สวัสดีนะคะทุกคนจ้าวันนี้แม่เป็นผ้าไปย่างเลยเนาะจ้ะเนาะไปไปเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวแม่พาไปนะคะมาเด็กๆกำลังรอแม่เอ็มอยู่นะคะ
แม่มาดูพี่เขาทำอะไร
ทำอะไร
ไม่อยากถ่ายนะ
ฮะ
เออน้ำปลาทู
ทำอะไรกัน
ฝากเพื่อนๆ
โอ้โหโรแมนติกจังเลยเนาะ ว้าวพี่น้องจ๋านะคะ เด็กๆแม่เอ็มทำอะไรกันครับ
โอเคได้แล้ว
ของพี่ทำไมเสียบไม่ได้
หนูไม่ได้เสียบนะนี่หนูห้อยไว้เลย
สีว่าอย่างเนี่ยโรแมนติกแหละโรแมนติกกันจังเลยนะ
โอเคเสร็จละ
มันจะมีหนามใช่ไหมมันก็จะไป
เสร็จละ
มาเสียบตรงนี้ให้หน่อยมาเสียบตรงนี้ให้หน่อย
ติดละ ติดละ ที่มิวทำเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ
ระวังมันหลุด
ไอเดียเอานี้เข้าไปเร็ว
ประเด็นเมื่อกี้หนามปักตีน
ระวังนะแต่เอาขึ้นมาใส่รองเท้าอ่ะ
พี่น้องมาเบิงเด้อเตรียมอีหยังมากินกันเนาะมื้อนี้
อ๋อว้าว
เตรียมอะไรมาจ๊ะ
โอ้ยกิ่งไม้
โอ้ยเตรียมมะม่วงมานะคะ ทุกคนพูดนะโอ้ตำทะเลโอเคครับเดี๋ยวไปตำ
สีเสียบผิดทางป่ะเนี่ย บ้า ไหนเบิ้ง
พี่น้องมาเบิงในแบบพี่น้องจ๋านะคะเตรียมมากินหลายแนว
เออกัน เอากระทกอยู่ไหนไปเก็บรอบแม่
เตรียมมากินมะม่วงเนาะจ้ะเนาะพกน้ำมาพร้อม <laughs> เบิ่งกะตาหน่อยได้หยังมาแน่นะจ๊ะเนาะ
กิ่งไม้มันอยู่ตรงนี้ไหนมันจะ
กะตาหน่อยได้บักกอกน้ำจ้าพี่น้อง
อะไรเนี่ย
น้ำแข็งใส่ถุงมาพูดแล้วนะ
มาเอาออกหน่อยมันจะแทง
ปิกนิก
ออกไม่ได้ ต้องพาไปเลย
เดี๋ยวแม่เอกสิขึ้นเมื่อตำขายส้มตำก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็สิลงมาใหม่เนาะจ้ะเนาะให้เด็กๆถ่ายอยู่นี่ก่อนเด้อลูกเด้อ
เอากระต้ามาวางไว้ตรงนี้
เออแทงอีกแล้ว
ให้เกียร์มากระทกรอดได้ไหมอะ
มานะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปตำทะเลก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ให้เด็กๆถ่ายอยู่นี่ก่อนแม่ก็สิอ่าพูนละพูนพี่น้องจ๋านะคะ
แข่งเวลาอยู่เลย
พูนแม่ก็สิวิ่งขึ้นไปหน้าบ้านอยู่พูนเนาะพูนจ้าก็จะวิ่งขึ้นไปหน้าบ้านไปไปขายส้มตำแล้วก็ลงมาใหม่นะคะทุกคนจ้ะเอายังก่อน
มอไซค์
เอามอไซค์หรือเอาซาเล้งมา
เอา
เอามอเตอร์มา
พอน้ำตาลด้วยนะแม่เอ็ม
เอาน้ำตาลมานำดิครับ
เข้มเกินไป
โอเคนะคะ เด็กหน่อยก็สั่งน้ำตาลกับสั่งให้แม่เอาขับรถลงมานะจ๊ะเนาะ ไปเอาไปกันเลยบัดนี้พี่น้องจ้าเสื้อสี ได้เนาะ โมเมนต์ว่างเด้จ้ะแต่ว่าก็อยากลงมาพาเด็กหน่อยมาเล่นเนาะลูกๆชวน เดี๋ยวแม่เอ็มก็สิขึ้นไปขายส้มตำอยู่หน้าบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปถึงแล้วลงมาแล้วจ้ะลงมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เลย ฮะ <laughs> แม่ แม่ลืมทุกอย่างเลยเหรอลูกวะ
ได้ได้กินได้อยู่กินได้อยู่
ไม่ได้อย่างสักอย่างเลย
แม่เก็บปากกันลูกลูกไอเดียวกันตามมาให้แม่หน่อย
ไป
เรื่องยังอ่อนๆ
ถ้าเบื้องต้นเอ่อหมากระทกโลกพี่น้องมีหน่วยอยู่ว่าสั่น
ให้เลี้ยง
ยังยังเขียวเขียว
มุดลงไป
เด็กๆว่าเนาะจ้ะเนาะ
ปีนี้เพิ่งเกิดนี่แม่มุดลงไป
ไหนลูก
เลียงเลียงเขียวเขียว
มุดลงไปเอ้ยเลี้ยงแล้ว
โอ
อยากกิน้ แบบนี้กินได้ยัง
มีลูกอยู่พี่น้อง
อยู่ในใจอ่ะ
นั่นเห็นไหมจ้ะ กินได้อยู่นะลูกมันก็สุกอยู่นะ
ไหนแม่เด็ดเอา
โอ้เดี๋ยวแม่เอ็มเอาให้
ให้ลูกเอาให้บัว
ใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ดกอยู่ด้วยนะลูก
ฮะ
ดกอยู่จ้ะดกอยู่
แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยลูกใหญ่หนุนข้างบนลูกใหญ่
แม่แม่แม่สามลูกนั่นอยู่นี่
ไม่มันเกิดแต่ไม่เป็นไรแต่แม่มุดเข้าไปเกินไปไหม
เนี่ย
ออกมาได้แล้ว
มีอีกคุณน่ะเดียว มีอีกมีอีกนอนพี่น้อง
ว้าหลายมาก แม่ออกมาแล้วแม่
โอ้ยนี่นอนหนาแม่ก็มีนี่
แม่ออกมาได้แล้ว
นี่ก็มีนี่ก็มีครับ
โอ้ยหมดกัดจังบ่น่ะ
วิดอกมันสวยมากอะ มีดอกด้วยอ่ะแม่
ลูกนี้น่าจะได้แล้วพี่น้อง
ปาดดูก่อนได้ไหม
ลูกนี้น่าจะได้นะคะทุกคน
แต่ข้างบนยังไม่สุกเลย ข้างบนไม่สุก
โอ้ยตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีลูกตัวน่ะ ตั้งหลายลูก อันนี้สามลูกวันนั้นอยู่โอ้พี่นี่สองลูก โอเคโอเคได้อยู่นะนี่ ลองสองลูกนี่บอกนี่ อันนี้ก็ยังไม่น่าจะสุกนะ
เร็วๆแม่มันสิฟัง เลี้ยงกว่านี้หน่อย
นี่หลายแนวพี่น้อง อืม ร่วง กระทกลกไปแจวเนาะ น้องมองกินเนี่ยพี่น้อง อยู่ริมสระนะจ๊ะเนาะ มุนแอบแหบ
มีสี่ซองออกซองเดียว แม่